สวัสดีทุกคนเลยนะคะ อย่าเพิ่งตกใจหนังหนากันเด้อค่ะ อันนี้คือถ่ายจากกล้องนะคะบ่แม่นถ่ายจากมือถือที่ผ่านแอปผ่านฟิลเตอร์นะที่เห็นงามๆอันนั้นน่ะคือจากแอปจากฟิลเตอร์ทั้งนั้นแหละค่ะ มีคนทักเข้ามาคือกันนะคะว่ากลับมาอยู่ไทยนี่คืองามขึ้นเนาะไปไซอย่างโอ้ยยังอายต่อใส่ฟิลเตอร์ค่ะมันก็เลยงาม นอกเรื่องมาถึงแล้วนะคะ ในคลิปนี้เดี๋ยวสิพามาเฮ็ดเมนูเพื่อสุขภาพกันนะบ่ได้มาออกกำลังกายนะคะ นี่เลยค่ะเต็มจานอันเนี้ยข่อยสิพามาเฮ็ดน้ำผักผลไม้ปั่น ซึ่งข่อยหันมากินน้ำผักผลไม้ปั่นเนี่ยได้สักพักแล้ว ที่มากินกับเพื่อลูกนะคะ เพราะว่าอยากให้ลูกได้กินผักผลไม้นำเพราะลูกเป็นคนที่บ่กินผักเลยหอมติดก็เคี่ยออกข่อยก็เลยต้องหาวิธีการให้ลูกกินผักแล้วก็เลยไปถอยเครื่องปั่นมานะคะ เอามาปั่นน้ำผักผลไม้ให้ลูกและกับผู้เจ้าของกินโดยตรงค่ะเดี๋ยวมาเบิ่งเอานะคะว่าข่อยสิใช้อย่างแน่ในคลิปนี้นะใครมีหยังก็ใส่ไปได้เลยนะคะบ่จำเป็นต้องตามข่อยนะ ในคลิปนี้สิมี มักนัดนะคะมักซีดาหมากอะโวคาโด และกับตัวนี้สิเป็นมักอึนะมักอึนี่เอาไปหนึ่งก่อนนะคะ อันนี้สิเป็นอินทผลัมนะเพิ่มความหวานนิดๆแครอทค่ะมักแตงสาลี่และก็อันนี้เป็นหมากแอปเปิ้ลค่ะ ข้างในก็สิมีแก้วมังกรผักกะใส่ผักตามที่เฮามักได้เลยนะคะ และแนะนำถ้ามีโตผักเคลใบยิกหรือเคลไดโนนะใส่ไปนำกะสิดีนะคะ แต่พอดีมื้อนี้มันเมิดก็เลยบ่มีผักเคลนะคะคอยกะสิใส่อย่างอื่นแทนก็ได้ค่ะตามสะดวกเลย อันนี้จะเป็นต้นทานตะวันอ่อนเนาะอันนี้เขาเอิ้นอย่างเกาะ green oak บ่อยากคือผักสลัดเนี่ยแล้วก็ข้างล่างนี่ก็สิมีอีกอย่างนึงนะคะ baby cos บอกมันยังจำบ่ได้นะคะอ่ะกะตามนี้ละกะอันนี้คือบอกเลยว่า ถ้ามันไผ่ที่หมักให้รสชาติมันสดชื่นเนี่ยนะใส่เฮ้อค่ะ เป็นการนำรสนำชาติอีหลีหมากเสาวรสอันนี้นะหรือหมากกระทกโลกบ้านเฮานั่นแหละค่ะใส่ไปเฮ้อมันสิเฮ็ดให้น้ำผักผลไม้ปั่นเฮานะคะ มีความส้มความหวานอยู่ในตัวมันก็สิสดชื่นนะคะ แล้วก็เป็นการกลบกลิ่นผักด้วยค่ะสิบอกให้ และนะคะถ้ามันไผ่ที่เพิ่งเริ่มปั่นใหม่ๆนะสิใส่ตัวนี้นำก็ได้ตัวนี้สิบอกเลยนะคะ ว่ามันสิเฮ็ดให้รสชาติน้ำผักเฮาดีขึ้น ลูกเฮาก็สิกินง่ายขึ้นค่อยมีถึง 3 รสชาติเลยนะ อันนี้เป็นของ Amway นะคะ3รสชาติ แต่คอยสิบอกให้ว่าถ้าเอามาปั่นกับน้ำผักผลไม้ของเฮานะรสมะนาวคือเข้าที่สุดค่ะรสมะนาวสิบ่เฮ็ดให้เสียรสชาติเลยค่ะอ่ะเดี๋ยวมาเริ่มปั่นกันเลยค่ะเฮาก็สิใส่ย่างลงไปในโถปั่นเลยนะคะค่อยสิเน้นแบบใส่ของแข็งก่อนนะคะผักกับสิใส่ทั้งเทิงเนาะเพราะว่าโตผักนะคะ เขากะสีอ่อนมันกะ คราวเดียวมันกะละเอียดแล้วค่ะเขาก็เน้นของแข็งลงไปข้างล่างก่อนนะยังแข็งๆเขาก็เอาลงไปก่อนนะคะ นี่ ใส่ทุกอย่างรวมกันไปเลยนะ แบบนี้แหละ และก็สิใส่ผงตัวนี้ลงไปนะคะ อันนี้คือมีวิตามินหลายอย่างเลยนะคะ อยู่ในซ้อนนึงค่ะก็สิเฮ็ดให้น้ำผักเฮานั้นกลมกล่อมยิ่งขึ้นนะก็สิใส่น้ำเย็นนะคะ เพื่อให้น้ำผักมันมีความเย็นสดชื่นจ้า บอกเลยเครื่องปั่นเครื่องนี้นะความแรงสูงขนาดสิบอกให้นะคะ ไปค่ะ เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวมาเทใส่แก้วกัน บอกสีนะ ขออภัยภาพมันอยากตัดหัวเนี่ยนะ เพราะมุมกล้องมันบ่ค่อยโอเคไงถ่ายมุมเนี้ย นะคะ นี่เลย อันนี้ก็เป็นของลูกนะคะ มา ก็สิละเอียดนางก็สิกินง่ายขึ้น อันนี้ก็ของแม่ค่ะ เบิ่งเอานะคะ ความแบบ green drink นะคะสเจ้าเบิ่งเอา สดชื่นมากๆเลยบอกให้นะคะ สิบอกให้ว่าเลิศอะเดี๋ยวลูกสิกินบ่หมด นี่ พอดีเลย2แก้วนะคะ โอ้ยตัดหัวตัดหางกล้องก็ดี นี่แหละค่ะ แก้วนี้บอกเลยว่าสดชื่นขนาด แซ่บไปค่ะ เอาไปเสิร์ฟลูกสาวกันค่ะ
Today you forgot to on the fan today.
Ooh, your green drink. Yeah, you like it?
Today you forgot to turn on the fan.
Ah, right here. Hold it, baby. Hold it. Hold it. Yeah, hold your cup. Yeah, it's very good. สดชื่นขนาดสุเจ้าเนี่ยง่ายๆค่ะ วิธีที่จะให้ลูกกินผักเฮาบ่ต้องไปบังคับขู่เข็นเขาเลย แค่ปั้นทุกอย่างรวมกัน ผลไม้กับผักมันรวมเข้าไป มันก็สิแซ่บโดยที่บ่ต้องเติมน้ำตรงน้ำตาลแม่นหยังเลยค่ะ เขาก็กินได้ง่ายๆ เห็นบ่เอาลองไปเฮ็ดเบิ่งนะคะ แล้วยังซอยเรื่องระบบขับถ่ายของลูกนำเฮ็ดให้ลูกขับถ่ายง่ายขับถ่ายดีนะคะข้อยเป็นคนที่บ่มีปัญหาเรื่องการขับถ่าย แต่ก็แฮ่งเฮ็ดให้การขับถ่ายดีขึ้น ถ่ายออกมาหมดใส่หมดพุงเป็นยวงเป็นใยค่ะ เอาลองไปเฮ็ดเบิ่งเลยนะ ถ้ามันไผที่มีปัญหาเรื่องการขับถ่ายค่ะ และก็กินผักได้แบบแซ่บๆเข้ากับผลไม้แบบเนี้ยสดชื่นดีค่ะยามมื้อเช้าอะค่ะ คลิปนี้ก็ต้องไปก่อนแล้ว เอาไว้พ้อกันคลิปหน้า เดี๋ยวมาพ้อกันกับคลิปออกกำลังกายกันแล้วกันนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย